เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนกลับเข้าสู่ช่วงผู้กล้าท้าบวกของเราในครั้งนี้นะครับ น้องนายณภัทรส่งเข้าประกวดนะครับ ด้วยนักเตะที่เรียกว่ามีค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาคนนี้นะครับ Tanaboon นะครับ ขึ้นบวก8ครับผมบวก7นี่266นะครับ แต่พอบวก8นี่653 ล้าน M สูตรแล้วแต่ผมเลยนะครับ ก็ขอใช้สูตรตั้งแต่ดั้งเดิมโบราณนะครับ ที่เคยตีติดแล้วก็ตีแหกมาไม่รู้กี่ตัวแล้วนะครับ เพิ่งจะแหกมากกว่าด้วยซ้ำจัดกันไปนะครับ แต้มไม่พอแน่นอน ชน6แช่2ครับ ผมจำคำนี้ได้เลยนะครับ ชน6แช่8แล้วผมก็พลิกเปลี่ยนกลับมาเป็นชน6แช่2พอชนครั้งที่2ครับ ชนครั้งที่3ชนครั้งที่4ครับ ชนครั้งที่5และชนครั้งที่6ครับ กดแช่ไปแล้ว ตรงแช่ เฮ้ย แช่1แช่2 Tanaboon บวก8กู้คืน โอ้โห จะได้เกินบวก เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห ที่สุดเลยนะครับ ไม่มีอะไรเหลือเลย โอ้โห ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องนายด้วยนะครับ แต่ทำการใหญ่ใจมันต้องเสี่ยงนิดนึงนะครับ ก็ครั้งนี้พลาดไปไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาได้ลุ้นกันนะ โอเค สำหรับนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เอาใจลุ้นกันจนจบแล้วกันนะครับ สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ